พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่อำเภอโกรกพระนำเรือมาให้ชาวบ้านที่ประสบปัญหาน้ำท่วมได้ใช้สัญจรไปมาถ้ามีปัญหาได้รับความเดือดร้อนให้ชาวบ้านประสานสจหรือผู้นำท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่
อ่าสวัสดี อ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โอ้มากันครบเลย <laughs> มา กังวลใจอะไรไหมเอาตอนนี้จะให้ช่วยอะไรมั่งเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยนอกจากให้เอาเรือมา standby เนี่ยจะให้ช่วยอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรอีกไหม นายกของเรา ถ้าถึงคราวที่จะต้อง เอ่อเข้าดูแลพื้นที่ต้องใช้เรือท้องแบนอะไรนายกก็ต้องประสานเลยนะประสานสจแดงเลยนะ ประสานเลขาแดงเนี่ยจะเอาเรือท้องแบนจะเอาอะไรอสมนะ ในการที่จะไปจ่ายยาจะไปดูแล ต้องดูแลเป็นพิเศษคืออย่างนี้เดี๋ยวต้องนายกก็จะต้องรู้ตำแหน่งเนาะของคนที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงทั้งหมดในพื้นที่เนี่ยเนาะคนติดเตียงก่อนเลยที่ติดเตียงแล้วติดเตียงโดยเฉพาะเอาไว้ใต้ถุน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มันสุ่มเสี่ยงที่ผ่านมาเนี่ยน้ำเคยเข้าไปใต้ถุนอะไรเงี้ยนะต้องมาร์กไว้เลยเนาะมีกี่แห่งมีกี่อะไรแล้วก็ไปบอกให้เขาด้วย ว่า พอมีอะไรให้ประสานนายกนายกประสานมาเดี๋ยวอบจจะมาช่วยดำเนินการในเรื่องของการขนย้ายการอพยพ การหาที่อยู่ใหม่ทีนี้การหาที่อยู่ใหม่นะ นายกเตรียมสถานที่ไว้ที่นิคมนะ ไว้ที่นิคมถ้าตรงไหนที่มันไม่ไหว โดยเฉพาะเด็กน้อย แล้วคนที่ติดเตียงเนี่ยนะอันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวนายกไปดูแลเองเอาไปดูแลเอง คนที่เฝ้าบ้านอยู่พวกผู้ชายที่เฝ้าบ้านอยู่จะได้สบายใจไงจะได้ไม่มาต้องต้องกังวลจะนอนยังไงอะไรยังไงฝนสาด นะโดยเฉพาะเด็กอ่อนเด็กน้อยเงี้ยกับแม่เงี้ย นะเฝ้าบ้านก็ให้พ่อเฝ้าไป ส่วนคนแก่คนติดเตียง ผู้หญิงกับเด็กน้อยเนี่ยเอาไปเดี๋ยวเอาไปนิคม ไม่ต้องตามไปดูแลอะไรเลยเอาไปไว้ตรงนั้นเลยน้ำยุบค่อยไปรับกลับ เดี๋ยวมาส่งคืนให้อ่ะนึกออกไหม เตรียมสำรองไว้ให้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย ถ้าถึงจุดนั้นแล้วไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกังวลเตรียมเตรียมแผนรองรับไว้หมดแล้วนายกนะ เอ่อทีนี้ก็จะเป็นห่วงนี่แหละ นายกก็ต้องสำรวจเนี่ยคนติดเตียงนี่แหละ ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนาะมาร์กไว้เลยเนาะอสมเนาะทางรพสตทางอสมเนี่ยช่วยกันดูตรงนี้นะติดขัดให้รีบบอกเลยนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงกลุ่มเปราะบางทั้งหลายเนี่ยเนาะมันไม่แน่บางทีตื่นมามาเต็มใต้ถุนแล้วอะนึกออกไหมบางทีตื่นมาเต็มใต้ถุนละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันดินฟ้าอากาศมันคำนวณยากนะ กรมอุตุ ยกธงขาวไปหลายรอบแล้วทำนายอย่างนี้มันไปอย่างนั้นทำนายอย่างว่าอย่างนั้นมันไปอย่างนี้บอกว่าฝนจะตกมันไม่ตกบอกไม่ตกมันมาเป็นนี่เลยเทลงมา เทเป็นจุดๆอ่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าฟ้ารั่ว เขาเรียกว่าฟ้ารั่วเทเป็นจุดๆเนี่ยกรมอุตุก็ปวดหัวเหมือนกันเลขาแดงกรมอุตุก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเออพูดอย่างนี้มันไปอีกอย่างเนี่ยดินฟ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องวางแผนไว้ก่อนว่าในพื้นที่เราเนี่ย คนที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง อยู่ในภาวะพึ่งพิงและอยู่ในพื้นที่เสี่ยงด้วยเนี่ยมันต้องเป็นอันดับแรกที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือนึกออกไหมนายกนะนายกกลิ้งมาได้เลยนะนะเอารถมารับไปได้เลยนะเดี๋ยวนายกเอาไปดูแลเองที่นิคมเขาบ่อแก้วทำห้องไว้เพิ่มเยอะเลยมีเป็นไม่สบายหรือว่า หมอจะต้องติดตามโรคส่วนตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีรถ ambulance ไปส่งส่งที่โรงพยาบาลนะ แบบเบาๆก็ไปที่พยุหะนะ ถ้าแบบแบบจะต้องติดตามแบบว่าโรคที่จะต้องไปติดตามที่สวรรค์ประชารักษ์มีเราก็มี ambulance ไปส่งให้อะไรให้นะ ก็จะบอกว่าไปอยู่เนี่ยอยู่สบายนะอยู่สบายไม่ต้องไปกังวลใจอะไรเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เอาเรือไปก่อนเนาะนายกเนาะ ไอ้เรื่องอื่นก็นายกรู้แล้วนะว่าเตรียมการอะไรไว้ให้บ้างเนาะนายกสบายใจได้เลยนะมีอะไรปุ๊บปั๊บโทรหาเลขาแดงปุ๊บมาทันทีเลยนะไปเดี๋ยวไปรับเรือกันเนาะไปรับเรือกัน